ใช้ชีวิตแบบไม่โปรหนึ่งวัน เอาละครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ผมจะมาทำการเล่นเกม FR Legends เวอร์ชันนี้นะครับผม เป็นแบบไม่โปรนะครับ กูมีหลักฐานนะครับนะ ดูตามนี้ได้เลยนะครับว่ามันซื้อไม่ได้ฮัลโหล มาเลือกคันนี้ โอเค ก็ไปที่เซิร์ฟนะครับผม เอาเซิร์ฟแบบไหนก็ได้ มันจะมีเซิร์ฟยุโรป เซิร์ฟบราซิล เซิร์ฟเอเชีย Japan ญี่ปุ่นก็มีนะฮะ ซึ่งญี่ปุ่นนี่คือไม่ค่อยชนกันมากเท่าไหร่ ไม่มีเกรียนหรอก แต่เซิร์ฟเอเชียต้องวัดดวงนะฮะ โดยเฉพาะเซิร์ฟไทยนี่คือตัวดีเลย บางเซิร์ฟ ย้ำว่าบางเซิร์ฟนะครับ ไม่ได้เหมารวม โอเค ก็มาดูเซิร์ฟนี้กันเลยนะครับ ว่าจะมีเกรียนหรือเปล่า โอเค นะครับ พวกขับ Mazda มานะครับนะ รถติดบั๊กกันอยู่ โอเค มาดูพี่คนนี้นะครับว่าเขาจะไปไหนนะครับนะ เป็นการ drift โชว์ กูก็ drift โชว์นะครับนะ แต่กู drift กาก โอเค รถปัดเลยเห็นไหม ปกตินี่คือไม่ค่อยจะ drift กันมากเท่าไหร่ you know ก็ขับชิวๆซะมากกว่านะ you know แม่สปอนเซอร์นี่ก็มาจริงๆนะ น้ำมันเครื่องสักอย่างนะครับนะ ก็ drift โชว์แล้วกัน ตึงๆ แต่คงไม่ตึงร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกนะ เพราะกูไม่ค่อย drift อืม แต่ก็ทำทรง เขาเรียกว่าทำทรงซะมากกว่า โอเค นั่นแหละนะฮะ ก็ดูท่าจะไม่มีเกรียนนะครับนะ เป็นเซิร์ฟของฝรั่งเขานะครับนะ ซึ่งเกรียนนะคือไม่มีแน่นอน ดูทรงมานะฮะ ก็เล่นชิวๆตามภาษาคนเล่นเกม เอฟ อาร์ นะครับนะ แต่ผมเล่นแบบชิวๆนะ ไม่ค่อยจะ drift กันมากเท่าไหร่หรอก you know แหมว่าแต่ละคันนี่คือแบบตึงๆเท่านั้นเลย โดยเฉพาะคันสีแดงเนี่ยคือชอบมากเลยนะฮะ เป็นสปอนเซอร์แบบน้ำมันเครื่องอะเนาะ โอเค แต่รถติดบั๊กนะครับนะ โอเคนะครับ ก็มีห้องแชทคุยด้วยนะครับนะ แต่ก็ยังไม่พิมพ์อะไรตอนนี้หรอก โอเคนะฮะ ยู เอส บี ดับเบิลยู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโหโอ้โห นายปีนขึ้นไปทำไม ฮัลโหล ทำเสียงโคกระโปกเลยกูเนี่ย แหม โอ้โห drift โชว์เลย รถเก่ายุคแปดสิบ แต่ก็ยังซิ่งได้นะครับนะ บี เอ็ม ดับเบิลยู อี สามสิบ สองประตูคูเป้ โอ้ หลุดโค้งหลุดโค้งหลุดโค้ง อื้อหือ ต่อหน้าต่อตาเลยนะฮะ โอ้โห ผิดพลาดก็แก้ได้นะครับนะ ก็ drift โชว์ต่อไป ผิดพลาด แหม ก็ยังแก้ได้ เอ้ย ชน เชียร์แหละ จะโดนด่าไหมเนี่ย ขอโทษครับรอเฮียอะไรนะ Sorry baby กดแม่งเลย ดูท่าจะไม่มีเกรียนนะครับนะสำหรับเซิร์ฟนี้ก็ไว้ใจได้นะครับนะเซิร์ฟญี่ปุ่นนี่ยิ่งน่าไว้ใจใหญ่เลยนะครับนะเพราะว่าเกรียนเนี่ยคือไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่ คือเขาก็คงมีกฎแหละนะครับว่าอย่าชนมั่วนะ ถ้าแม่งชนมั่วเมื่อไหร่คือ ไม่โดนประจานมึงก็โดนเตะออกเซิร์ฟอะไอ้เหี้ย ถ้ามึงทำแบบนี้นะ โอเคเซิร์ฟแรกผ่านไปอือหือ drift โชว์เลยนะครับนะก็มีประมาณนี้สำหรับเซิร์ฟอะนะ ไม่มีเกรียนโอเคไว้ใจได้นะครับนะห้องนี้ไปหาเอาเอง มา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 ดูเซิร์ฟต่อไปนะครับนะซึ่งเซิร์ฟนี้ผมไม่ได้แคปเอาไว้นะก็ขออภัยด้วยแต่ก็เข้ามานะครับนะ ดูซิว่าจะวัดดวงนะครับว่าจะมีเกรียนหรือเปล่า นะครับนะก็ไปดูกันเลยนะครับ เป็นในโซนของเอเชียนะครับผม ก็ไม่ใช่เซิร์ฟไทยเอ้ยมาไงวะเนี่ย บี เอ็ม อีกแล้ว อี สามศูนย์ สองประตูอีกแล้วรอบนี้เป็นคนละคันนะครับนะ แหมมาชนเลยนะครับนะแต่ไม่ใช่เกียร์หรอก เหมือนจะวาร์ปมานะครับนะ คงไม่ได้ตั้งใจโอ้โหไม่ได้ตั้งใจ เหินมาเลยเฮีย นายแม่งของจริงว่ะ เรานี่ชอบเลยเหินมาโชว์เลย <laughs> เออ สุดว่ะ นั่นแหละฮะก็ ขับยาวๆนะเอ้ยก็ขับแบบผมนะคือแบบไม่ค่อย drift นะคือก็ขับแบบชิลๆสบายๆไม่เน้น drift เน้นขับซะมากกว่าก็ นั่นแหละครับเน้นขับขับอีกแล้วอีกแล้ว <laughs> อีกแล้วโอ้กูขึ้นไปด้วยเอ้า โอเค นั่นแหละฮะก็โอ้โอ้คงไม่ได้ตั้งใจ ไม่รถกูพัง เฮ้ยถ้ามองในแง่ดีเนี่ยเขาไม่ใช่เกรียนหรอกนะแต่แค่เขาไม่ได้ตั้งใจเว้ยเขาเผลอชนก็เป็นได้แต่ถ้าเกรียนคือแม่งตั้งใจชนนะคือชนซึ่งหน้าเลยเว้ย โชคดียังมีเงินเหลือนะฮะก็ซ่อมต่อไปโอเคมาดูกันต่อนะฮะพี่น้อง โอเคอืมไอ้เหี้ยบั๊กไอ้สัส แต่ เมื่อกี้ก็เผลออะไม่ได้ตั้งใจชนหรอกนะ แต่ดีว่าเขาไม่เป็นไรเมื่อกี้ โอเคก็ตามติดชีวิตพวกเขานะครับนะว่าวันๆเขาทำอะไรกันบ้าง ซึ่งพวกเขาคงไม่ใช่โปรแบบผมหรอกนะ โอเค แต่ก็วัดที่การแต่งรถไม่ได้หรอก คือผมดูจากการแต่งรถอะนะเออว่าโปรหรือไม่โปรแต่บางทีก็คิดแบบนั้นไม่ได้หรอกนะ มึงมาไงเนี่ยดีนะเกือบชนแหมนั่นแหละฮะ โอเคก็ขับชิวๆนะครับผมคือคนส่วนใหญ่ก็ drift บ้างไม่ drift บ้างส่วนผมนี่ไม่ drift นะครับนะ drift เฉพาะบางวันนะครับผมเพราะว่าผม drift กาก ขับไปขับมานะครับนะสภาพคือก็ เละแล้วนะครับผมนั่นแหละฮะก็ มีการชนเกิดขึ้นนะคือไม่ได้ชนคนนะคือแบบ ไปชนแบบสิ่งของอะไรมั่งชนแบบเนี้ยพวกกลวยเนี่ยก็ซ่อมกันไปนะครับ แหมควันขโมงเลยนะครับนะ โอ้โห นี่ดิฟตั้งแต่ยังไม่ถึงโค้งเลยครับเนี่ย แหม สุดยอด จี ที แปดสิบหก ก็มากับเขาด้วย แปลงเป็นซูเปอร่านะครับ ตัวล่าสุดเลย แหมสีก็เป็นสีหลักเลยนะครับนะ สีดำ สีส้มๆ เฮ้ย เอ แปดหกมาไงวะ รถส่งเต้าหู้ สภาพคือเน่าไปนะครับนะคันนั้น ชิ้นส่วนนี่กระจายกระจายหมดเลยนะฮะจังหวะนี้ โอเคนะครับ แม่ มาจากไหนเนี่ย เอาว่าไงนะ มีอะไร เอาเฮ้ย เฮ้ย ชนกูไหมเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย เกลียดไอ้เหี้ย เกลียด เกลียดแน่เลยสัตว์แม่ง เออ โอ้โห เฮ้ย เกลียดมาเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย กูโดน กูโดนเกลียดชนเหรอ มึงเกลียดใช่ไหม ไอ้สัตว์ มึงเกลียดใช่ไหม มึงเกลียดใช่ไหม กูโดนเกลียน เมื่อกี้เห็นชัดๆเลย เบียดข้างกู เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน มันพยายามเบียดเลยเว้ย แล้วก็แบบเบียดแบบติดๆ แล้วมันก็ชนไปเลยเว้ย ชนข้างกูอะไอ้เหี้ย <laughs> กูขับอยู่ดีๆ เอามาจากไหนเนี่ย นั่นแหละ แม่งขับอยู่ดีๆเว้ย แม่งก็มาชนกู ไอ้คันนั้นอะไอ้คันสีเทาเมื่อกี้เลย แม่งเบียดใส่กู เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน อื้อหือกูก็ขับแบบเร็วก็ซะเกิน ไม่เบรกเลยกูเนี่ย เอาเฮ้ยชนกันเอง เอาเอาเอาไม้ก็ได้ไอ้เกียร์เกียร์คันสีเทา เดี๋ยวมึงเจอกู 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 เดี๋ยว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 อย่าให้กูขึ้น เอามาไงเนี่ย
Surprise, motherfucker.
เอาเฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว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  ตำรวจ ไอ้ที่ตำรวจแน่เลยเสร็จโอ้โห โอ้โห โอ้โอ้หมุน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  เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันซ่อมรถมันซ่อมรถ ไอ้เกียร์ได้มาอีกแล้ว ไอ้เกียร์เดี๋ยวมึงเจอกู เดี๋ยวมึงเจอกู มึงเจอกู อ่าฮะมันปีนมา มันลงมาแล้ว ลงไหมกูชนใช่ไหม มึงลงไหมกูชน กูรู้เลย อืมหลบได้สัตว์ มาไงเนี่ย คุณต้องการอะไร คุณต้องการอะไร มันเริ่มก่อนนะครับ เป็นพยานได้เลย มันเริ่มก่อน ไอ้ตำรวจคันนี้ กูทำอะไรผิดฮัลโหล อ่ะ กูลงมาถึงขนาดนี้ อ่ะ มึงยังตามกูอีก ได้ มันจ้องจะเล่นกูแล้ว มา มึงมาเลย อ่ะ กูจอด อ่ะ โอเค มาเล่นกู ชัดเลย โอเคครับ จังหวะนี้ กูหนีสิครับ รออะไร อ่ะ มึงตามมาดิ มึงมาดิ มึงตามกูดิฮัลโหล ตามดิ มา มา ตามกูดิ มา มึงจับกูใช่ไหม มา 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 มาไล่ชนกูครับ มา มันกำลังขัดขวางการหนีของกูครับ มาจัดเลย จัดมาดิ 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 อืม โอเค เฮ้ย อืม โอ้ติดบักติดบัก ได้ตำ ตำรวจ <laughs> ชัด อืมไอ้เหี้ยเมื่อกี้มันชนไอ้นั่นน่ะ แผงนะ ติดก็ไปเต็มเต็ม ติดขนาดนี้จะออกมาได้ไหมไอ้เกียร์ได้มาอีกแล้วไอ้สัตว์เดี๋ยวมึงเจอกู อุ้ยตามกูอีก อ่ะมันจอดแล้ว อ่ะเจรจา มึงจะไปกับกู ไอ้เหี้ย กูไม่ได้ทำอะไรผิด มึงจะมาตามกูทำไมฮัลโหล อืม ชนกูทำไมอ่ะ ชนกูทำไมอ่ะ ชนกูทำไมฮัลโหล ชนทำไมอ่ะ ชนทำไมอ่ะ ตามกูอีกไหม โอเคไปแล้ว ตางกูตังยูครับจังหวะนี้ สภาพโคตรเน่าเลยรถกู หมดการนิสสัน ไม่นะ แม่งเกียนเกียนเกียนชนเหรอ ชนเหรอ ชนกูเหรอไอสัตว์อ่ะ รอบนี้มาคู่ครับ อ้าวมาดักกูอีก ไอ้สัตว์กลัวนะมึง ไป ปล่อยไปครับอย่าไปยุ่งกับมันเลย <laughs> มาเบียดกูแล้วมาดักกูอีก ตายแล้วกู เออ ตลกดีว่ะ เกมนี้สุดยอด โอเค มาดูเซิร์ฟต่อไปนะฮะ ก็ เฮ้ย มีแฟดว่ะ มาสด้าเหมือนเราเลย คราวนี้ผมขอเปลี่ยน มาสด้านะครับนะ โอเค คันในสภาพเดิมนะครับผมก็มาทำการ drift โชว์ละกัน ในสถานที่ถนัดในการ drift ของผมนะฮะจังหวะนี้ ส่วนมากผมเล่นด่านนี้ก็ทำการ drift นะ เฮ้ย นายขอแข่งรถเลยดิ ขอเจอกับนายได้ไหมอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกียร์หรือเปล่าเนี่ย ฮัลโหล เฮ้ย นาย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนายเป็นไรอ่ะ จ้องเราทำไม ฮัลโหล เฮ้ย นายเป็นไรอ่ะ แต่ผมว่าไม่น่าใช่เกียร์นะ เพราะว่าถ้าเป็นเกียร์มันก็ต้องชนนะ แต่นี่มันจ้องแปลกๆเลย โอเค มาดูว่าเกียร์หรือเปล่านะครับนะ เฮ้ย มันไปกับเพื่อนมันวะ โอเค ไม่ใช่เกียร์ครับ แล้วไป หมดตังค์ไปกี่บาทกูก็ไม่รู้ อื้อหือ มาจากไหนเนี่ย โอ้โห ทะลุมาเลย แหม แปลกๆ โอ้โห ดิฟ อืม ทะลุเลย อื้อหือ กันชนหน้ากู โอ้ เอาเฮ้ย เฮ้ย นายติดบั๊กเหรอ เฮ้ย เดี๋ยวเราช่วย เดี๋ยวเราช่วย มันออกไม่ได้นะครับ โห พวกช่วยเต็มเลยนะครับ จังหวะนี้ เราก็ต้องไปมีส่งเสริมกันบ้างสักหน่อยแหละ เราเป็นเพื่อนนะนะ เออ เป็นแบบ คนในเซิร์ฟอะนะ ก็ต้องช่วยกันนะครับผม เอา กูออกไปเอง งานเข้าแล้วครับ พวกมาเต็มเลยครับ ออกก็ออกไม่ได้ มัน มัน มันไปได้นะ มันเกรียนเปล่าวะเฮียมันเกรียนเพื่อนมาเปล่าวะ ไอ้ <laughs> พวกมันออกไปได้เต็มเลย มันออกไปได้กันสามคันเนี่ย สี่คันไม่มีกูด้วย เบแล้ว <laughs> กันชนหน้ากูไปแล้วกูชนไปหลายรอบแล้วไอ้เฮีย เอาออกได้แล้วโอเค แม่ สุดยอด กว่าจะออกได้ มึงติดอีกแล้ววะเนี่ย ลำบากเพื่อนอีกแล้ว ไอ้เหี้ย กูว่ามันเกรียนคนแน่เลยวะ มันเกรียนเพื่อนมันแน่แล้ว เอารถมาขวางไอ้เหี้ย เออ ค้างเลย รถมันพังแน่เลยว่ะ ยางมันหมดแล้วอะ โอเค ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ก็ไปแล้ว บาย